เข้าพิธีแต่งงานเรียบง่าย ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงหนุ่มบอล อัศนัย เทียนทองและหวานใจที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง 8 ปี เลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ 27 พฤษภาคม 2567 เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ถือฤกษ์ดีพร้อมหน้าครอบครัวเข้าพิธีแต่งแบบไทย ทำบุญตักบาตรที่วัดดังในกรุงเทพ โดยโพสต์นี้ทั้งคู่ได้เขียนแคปชั่นว่า นับต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ อย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มบอล อัศนัยเทียนทอง ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวลูกเกด ดรัลแต่งงาน โดยฝ่ายชายได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดพิเศษ พร้อมข้อความ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ครบรอบ 8 ปี ขอเลยนะครับ อยู่เคียงข้างกันเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่บอล อัศนัย โพสต์ข่าวดีลงอินสตาแกรมไปได้ไม่นาน ต่างก็มีชาวเน็ตจำนวนมาก รวมทั้งเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งพากันยินดีอย่างมากมาย